สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ ไปฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียน รวมถึงคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของชาวกัมพูชานะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งผมเอามาจากเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ โดยทางเพจนะครับได้ลงรูปสถานีกลางบางซื่อนะครับ แล้วก็เขียนไว้ว่า สถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน สถานีบางซื่อแกรนด์สเตชันจะเป็นศูนย์กลางทางรถไฟใหม่ของประเทศไทย จะแทนที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงที่มีอยู่เดิม จะเป็นสถานีปลายทางสำหรับบริการรถไฟทางไกลทั้งหมดจากกรุงเทพ สถานีอยู่ระหว่างการก่อสร้างและคาดว่าจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ ซึ่งก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน MRT สายสีน้ำเงิน รถไฟฟ้า Airport Link รถไฟสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ รถไฟสายตะวันออก รถไฟสายใต้ แล้วก็รถไฟความเร็วสูงดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภานะครับ รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพปะดังเบซา รวมถึงรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายด้วย แล้วทางเพจยังเขียนต่ออีกนะครับว่า ที่นี่จะเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีชานชาลา 26+4 ชานชาลายาว 596 เมตร สถานีจะมีพื้นที่ใช้สอย 274,192 ตารางเมตร ขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับชานชาลา 26+4 นะครับ เป็นข้อมูลจากเพจ Render Thailand นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ โดยรถไฟดีเซลที่จะขึ้นสถานีกลางได้จะต้องเป็นขบวนที่มี power car หรือรถโบกี้เครื่องปั่นไฟแยกต่างหาก เช่นรถนอนรุ่นใหม่ที่มีสีเทาคาดชมพู เพราะว่ารถไฟปรับอากาศแบบเดิมจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่ใต้ท้องรถ ซึ่งจะพ่นควันออกมาตลอดแนวทั้งขบวน ถึงมีเครื่องดูดควันเหนือเพดานก็ไม่สามารถเอาอยู่ได้นะครับ ก็เลยจะต้องมีชานชาลาอยู่ด้านล่างของสถานีกลางบางซื่อต่างหากนะครับ ผมก็จะใช้เป็นการชั่วคราวไปก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็มีชาวอาเซียนนะครับ ผมได้มาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังความคิดเห็นกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ท่านนี้มาจากประเทศมาเลเซียครับ เขาเขียนไว้ว่า ในที่สุดก็เป็นรูปเป็นร่าง ความคิดเห็นต่อไปครับมาจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่าอีกแล้วฟิลิปปินส์รั้งท้ายกลุ่ม ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีผู้มาตอบคอมเมนต์ว่า จะมีสถานีใหญ่ใน North EDSA แล้วก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์อีกนะครับว่า อายาล่าแกรนด์สเตชันมี2ชานชาลา อีกท่านหนึ่งนะครับที่มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่า ฟิลิปปินส์มีเพียง2ชานชาลาในอินโดนีเซียเป็นเกาะที่ใหญ่กว่าฟิลิปปินส์สถานีมังกรายจะมี20ชานชาลา คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากประเทศอังกฤษนะครับเขาบอกว่า มหัศจรรย์มากเนื่องจากปัจจุบันประเทศไทยให้ความสำคัญกับการขนส่งระบบรางเป็นระบบหลัก ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับได้มีผู้มาตั้งคำถามว่ายังคงใช้รถหัวรถจักรดีเซลอีกหรือไม่ซึ่งทางแอดมินนะครับได้มาตอบว่าใช้ทั้งระบบไฟฟ้าดีเซลและระบบรถไฟความเร็วสูง คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นคนไทยได้มาเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับสถานีกลางบางซื่อไว้ว่า ไม่ได้มาแทนที่หัวลำโพงทั้งหมดเนื่องจากสถานีหัวลำโพงยังคงเปิดสำหรับสถานีรถไฟสายอีสานเฉพาะรถไฟด่วนเท่านั้นที่จะไปบางซื่อ คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากประเทศมาเลเซียนะครับเขาบอกว่าน่าประทับใจมากยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปมาจากประเทศมาเลเซียเช่นเดิมนะครับเขาบอกว่าเป็นการออกแบบที่สวยงาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสถานีรถไฟของไทยมหัศจรรย์มาก คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าดีมากวันหนึ่งอินโดนีเซียจะมีแบบนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้บอกว่า ประเทศไทยออกนอกโลกไปแล้ว ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับได้มีผู้มาตอบคอมเมนต์ว่า เขายังเป็นเพื่อนบ้านเราและเรายังอยู่บนโลก คอมเมนต์ต่อไปเลยครับเขาบอกว่าดีใจด้วยที่ประเทศไทยมีสถานีรถไฟที่ใหญ่และสวยอย่างนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์คงไม่มีทางแล้วก็แปะอีโมจิร้องไห้ไว้ด้วยนะครับซึ่งทางแอดมินได้มาตอบว่าฟิลิปปินส์ก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะ ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกท่านหนึ่งนะครับได้มาเขียนคอมเมนต์ตอบไว้ว่าเพราะว่าฟิลิปปินส์เป็นเกาะนั่นจึงไม่จำเป็น มีชาวฟิลิปปินส์อีกท่านหนึ่งมาตอบคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับท่านนี้เขียนไว้ยาวนิดนึงนะครับโดยเขาบอกว่า หากการบริหารงานในอดีตเป็นเหมือนสิ่งที่ดูเตอร์เต้กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน คุณคงนึกออกว่าฟิลิปปินส์จะเป็นอย่างไร เนื่องจากฟิลิปปินส์เป็นประเทศหมู่เกาะ เราสามารถสร้างสะพานขนาดใหญ่และงดงามได้ ในความเป็นจริง ประเทศของเรากำลังก่อสร้างบางสิ่งขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตาม โครงสร้างพื้นฐานของเรากำลังอัปเกรด และพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางอากาศ หรือทางทะเล ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์นะครับที่แปะอิโมจิร้องไห้นะครับ ได้มาเขียนตอบไว้ว่า ผมกำลังหมายถึงขนส่งมวลชนในเมืองที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยสำหรับรถไฟความเร็วสูงที่คุณกล่าวถึง ก็เป็นเพียงแค่เกาะลูซอนเพียงอย่างเดียว แล้วชาวฟิลิปปินส์ก็มาตอบคอมเมนต์อีกนะครับว่า ฟิลิปปินส์ก็เช่นเดียวกับอินโดนีเซีย เราเป็นประเทศหมู่เกาะที่มีหมู่เกาะมากมายไม่ใช่ทวีปอย่างพวกเขา ฉะนั้นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมาก ไม่เพียงแค่ทางบก แต่ต้องเป็นทางอากาศและทางทะเลด้วย ไม่จำเป็นต้องใหญ่ แต่น่าเชื่อถือและเข้าถึงได้ง่ายๆทุกๆที่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ครับก็มีชาวฟิลิปปินส์มาต่อคอมเมนต์อีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปอ่านกันในเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่านะครับ เป็นคนไทยมาเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับสถานีกลางบางซื่อนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเปิดให้บริการและรถไฟความเร็วสูงเสร็จสิ้น มาตรฐานของประเทศไทยจะได้ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นไปอีกก้าว มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้มาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่า มากรายเซ็นทรัลในจาการ์ตา น่าจะมีคุณภาพแบบนี้ แต่เราขาดการวางแผนล่วงหน้า ตอนนี้เรามีสถานีกลางแล้ว แต่ควรทำให้ดีกว่านี้มาก ในฐานะที่เป็นสถานีใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียสำหรับสถานีมังการายนะครับ ก็เป็นสถานีใหม่ของกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ได้มีชาวอินโดนีเซียได้มาตอบคอมเมนต์ไว้ว่า มังการายเซ็นทรัลขาดทางเข้าถึงถนนเพื่อไปถึงที่นั่น และการจราจรก็ติดขัดมากๆ ไม่ต้องพูดถึงปัญหาการทะเลาะวิวาทในท้องถิ่นที่มักจะเกิดขึ้นที่นั่นทำให้ฉันสงสัยมากเกี่ยวกับการอยู่ของสถานีมังการาย สถานีกลางในจาการ์ตา คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้มาจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ เขาบอกว่าประเทศไทยมหัศจรรย์จริงๆ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ทางแอดมินได้มาตอบว่าฟิลิปปินส์ก็พัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานนะ ซึ่งเจ้าของเมนต์ก็ได้มาตอบไว้ว่า ใช่ฉันเห็นด้วยว่าฟิลิปปินส์ทำได้ดีขึ้นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน แต่ฉันรักประเทศไทยจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากชาวฟิลิปปินส์เช่นเดิมนะครับผมเขาบอกว่า ดูเหมือนจะเป็นสนามบินเลย มันใหญ่มาก คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวต่างชาตินะครับเขาบอกว่ารถไฟความเร็วสูงไปเชียงใหม่ล่ะ ซึ่งทางแอดมินได้มาตอบว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้มีแค่สายตะวันออกกับสายตะวันออกเฉียงเหนือ คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากประเทศอินโดนีเซียเขาบอกว่ามันใหญ่มากแต่ว่าหัวลำโพงเป็นสถานที่โปรดของฉันเพราะว่ามันคลาสสิกแต่อันนี้มันใหญ่มาก มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับผมมาจากประเทศมาเลเซียนะครับผมเขาบอกว่าไม่มีที่ไหนเหมือน KL Central เท่าอันนี้ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีชาวมาเลเซียได้มาตอบคอมเมนต์ไว้ว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นผู้บุกเบิกในอาเซียนเมื่อศตวรรษที่แล้วหวังว่าสักวันหนึ่งสถานีเบนด้ามาเลเซียจะกลายเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดครับสถานีแบนด้ามาเลเซียนะครับก็เป็นโปรเจกต์นะครับที่ประเทศมาเลเซียกำลังคิดแล้วก็วางแผนจะก่อสร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นสถานีขนส่งกลางที่เชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงไปยังสิงคโปร์ซึ่งสถานะของโครงการรถไฟความเร็วสูงมาเลเซียสิงคโปร์ตอนนี้ก็ล้มเลิกไปแล้วนะครับผมโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับมีชาวมาเลเซียได้มาตอบคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าสถานี KL Central เสื่อมลงทุกวัน มีชาวมาเลเซียอีกท่านหนึ่งนะครับได้มาเขียนต่อไว้ว่า KL Central สามารถล้างครั้งใหญ่ได้นะคุณเห็นฝุ่นด้านข้างหลังคาหรือไม่ ครับยังมีชาวมาเลเซียได้มาเขียนต่อคอมเมนต์อีกนะครับว่า บันด้ามาเลเซียจะเป็นศูนย์กลางต่อไปหลังจาก KL Central แน่นอนว่ามันจะใหญ่ขึ้นตั้งแต่รถไฟความเร็วสูง ELS ERL MRT ทั้งหมดจะอยู่ในที่เดียว ครับข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสถานี KL Central ไม่มีชานชาลาสำหรับรถไฟความเร็วสูงนะครับผม มาต่อกันเลยครับชาวมาเลเซียอีกท่านหนึ่งนะครับที่มาตอบคอมเมนต์เขาบอกว่า ถ้ามันกลายเป็นความจริงแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นว่าพวกเขาจะทำอย่างไรในอนาคต ครับผมมากันที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันบ้างนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยมีความรู้เรื่องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในระดับโลก มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้มาจากประเทศมาเลเซียอีกแล้วนะครับเขาบอกว่า ความคิดที่ก้าวหน้าของประเทศไทยจะผลักดันประชากรในประเทศให้สะดวกสบายมากขึ้นความสะดวกนี้จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยเหลือเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยการใช้การขนส่งทางราง ประเทศที่มีรถยนต์เป็นศูนย์กลางเช่นมาเลเซียที่ฉันอาศัยอยู่แม้จะมีระบบ MRT ที่ยอดเยี่ยมแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่และการวางแผนไม่ดีซึ่งควรจะทำตั้งแต่ทศวรรษที่ผ่านมา Amazing Thailand เช่นเคย มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเยี่ยมเลยสถานีกลางที่ดีที่สุดในอาเซียน มาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านนี้นะครับเขาบอกว่านิวยอร์กแห่งอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่าสวยมากรอไม่ไหวที่จะไปขึ้นรถไฟที่นั่น มาต่อในส่วนของคอมเมนต์ชาวกัมพูชานะครับผมท่านแรกได้มาบอกไว้ว่า ประเทศของพวกเขากำลังก้าวไปข้างหน้าและพวกเราล่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยากถามว่าพวกเขาตั้งตามชื่อของผู้นำไทยเหมือนกับกัมพูชาหรือเปล่าแล้วก็พิมพ์อีโมจิหัวเราะไว้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์ไว้ว่า ฉันไปดูพจนานุกรมมาเตโชไม่ใช่ชื่อส่วนตัว ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเจ้าของคอมเมนต์ได้มาตอบกลับว่าฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ชื่อบุคคลแต่ไปดูสนามกีฬาที่สร้างโดยจีนสิมันชื่อว่ามรดกเตโช แล้วก็มีชาวกัมพูชานะครับมาเขียนเพิ่มเติมไว้ว่าสนามกีฬามรดกเตโช เตโชไม่ใช่ชื่อบุคคลแต่เป็นคำนำหน้าเหมือนคำว่าสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ยังมีชาวกัมพูชามาตอบเม้นเพิ่มเติมอีกนะครับว่า มรดกเตโชหมายถึงอำนาจของเจ้าชาย แล้วก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งนะครับได้มาตอบคอมเมนต์ไว้ว่าฮ่าฮ่ากลับไปเรียนใหม่นะโรงเรียนถนนสะพานทำไมถึงเรียกเตโชจิตวิทยาอ่อนมาก มาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อไปนะครับท่านนี้บอกว่า กัมพูชาวุ่นวายขอขอบคุณสันติภาพเราไม่มีเวลาจะทำมัน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับของชาวกัมพูชานะครับท่านนี้เขาเขียนไว้ว่า ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่าลองกรามาขนมเค้กยาวและเรือยาวเขมร สำหรับลองกรามาก็คือผ้าพันคอแบบเขมรนั่นเองนะครับผมที่เราเห็นกันบ่อยๆในรูปนะครับ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขียนไว้ว่าประเทศเขาเห็นแต่การพัฒนาของเรามีแต่คนบ่นถึงการสูญเสีย คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขียนไว้แบบงงๆนิดนึงนะครับเขาบอกว่าเรากัดเก่ง คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่า คุณรู้ไหมว่าเขมรเป็นใคร ครับก็ต้องเรียนท่านผู้ชมผู้ฟังนิดนึงนะครับเขาเขียนคอมเมนต์ไว้อย่างนี้จริงๆนะครับไม่มีการแต่งเติมเสริมแต่งอันใดทั้งสิ้นนะครับผม มาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับท่านนี้เขียนไว้ว่า ตกรถไฟหน้าสนามบิน สำหรับคอมเมนต์นี้ก็น่าจะหมายถึงว่าเป็นสถานีรถไฟที่รูปร่างใหญ่โตนะครับผมเหมือนกับสนามบินนั่นเอง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้น่าจะคอมเมนต์ในแนวประชดประชันหรือเปล่านะครับผมโดยเขาบอกไว้ว่าเบียร์กัมพูชาเบียร์แห่งชาติความภูมิใจของชาติ มาปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับท่านนี้บอกว่าพ่ายแพ้กับกัมพูชาด้วยเรือลำใหญ่ผ้าพันคอยักษ์และอันสำยักษ์ อันสำก็เป็นขนมชนิดหนึ่งของกัมพูชานั่นเองครับ ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับชาวอาเซียนรวมถึงส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับที่มีต่อสถานีกลางบางซื่อครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ